Part 2โอเค เปลี่ยนชุดดีกว่า เอ้ย ไม่ใช่ชุดนี้ เปลี่ยนผิด เคอาบดีกว่า เสร็จแล้ว ไวมาก ไปดีกว่า พิมพัฒน์พี่ปี ไม่ใช่ ปิน ตื่นได้แล้ว เค ไปอาบน้ำกันสองคนดีกว่า ไป ก่อนอื่นต้องเตรียมเสื้อผ้าก่อนสิ อาบก่อนนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมเสื้อผ้าให้ ไม่ใช่ ต่อไปเราจะเตรียมมาให้พร้อมกันเลย2ชุด ไม่ใช่ เสร็จแล้ว โอเค เปลี่ยนกันใช้แล้วกันนะ นี่ พิมพัฒน์ปิ่นเสร็จหรือยัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว <laughs> โอเค โอเค มากินขนมกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ นาซาเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยไม่ใช่หรือ ก็ใช่สิ เรายังไม่ได้กินข้าวเช้า แต่เราอาจจะกินขนมก่อน ถ้าเกิดเป็นข้าวเช้าเราจะไปกินที่ร้านกัน โอเค โอเค เราหาขนมกินก่อนดีกว่า ไม่กินดีกว่า เรา กินบ่อยแล้ว ไม่มีอะไรให้กินเลยอ่ะ ขอกินนะ เรายังไม่ได้กินเลย เราก็ด้วย นั้นเราไปกินข้าวเช้ากันเลยดีกว่า โอเค โอเค ไปกันเลย ไป เข้าไปกันเลย โอเค เอาไม่มีภาระ ไม่มีภาระ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ โอ้ my god นี่มาร้านหรืออะไรเนี่ย สงสัยเหลือเกิน เรามานั่งรอกันก่อนดีกว่า เธอไปเอาอะไรมาให้กินเลยโอเค ใครชอบกินกาแฟ เหล้า เหล้า ชอบกินสองคนเลยเหรอ งั้นเอากาแฟ เราไม่ชอบกินกาแฟ กินกาแฟเลย กินดีกว่า กินด้วย ใครยังไม่อิ่ม เรา เราว่าจะให้เธอกินเค้ก กินเสร็จแล้วไปกันเถอะ กลับบ้านกัน กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้มื้อเช้าอร่อยมากเลย ใช่แล้วปิน ใช่แล้วพิมพัฒน์ นาซา ว่าแต่เราจะทำอะไรกันดี จบ part 2แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ To be continue เดี๋ยว part 3กำลังจะมานะคะ